เอาละก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Concentration Tv มาพบกับผมนาย Concent เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมาเล่นเกมเอ่อนี่นะฮะ Unturned นะครับผมในเวอร์ชัน สองจุดสองจุดห้า ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเช้านะในเกม <laughs> โอเคเกมนี้นะเป็นเอ่อเกมแนว แนว Survival นะฮะ เอ่อนะฮะประมาณนั้นแนว Survival ก็ มันจะเป็น คร่าวๆก็น่าจะเป็นแบบ WarZ ผสมกับ Minecraft อะนะฮะเออ เพราะว่าเกมเนี้ยมัน Survival แบบ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ไงเออ แล้วก็นะเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายระบบก่อน เนี่ย อธิเออเราจะได้รับบทเป็นเอ่อผู้อยู่รอดนะผู้ ที่เอ่อมีชีวิตอยู่นะภายใต้เอ่อ ชีวิตซอมบี้นะฮะทั้ง เอ่อทั้งโลกเนี่ยกลาย ยังไง <laughs> จะพูดยังไง นะทั้งโลกเนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้นะครับผมนะแล้วเรารับบทเป็นผู้มีชีวิตรอดนั่นเองนะครับผม นี่นะมันก็จะให้เราเอ่อสร้างตัวละครนะซึ่งผมก็เล่นมาบ้างแล้วนะครับผม นะซึ่ง กรณีนะฮะ เนี่ยจะเป็นทรงผมนะครับผมทรงผม นะส่วนอันเนี้ยจะเป็นสีผมนั่นเอง อันเนี้ยจะเป็นเอ่อรูปร่างหน้าตานะฮะเราจะปรับเป็น <laughs> เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้อ่ะผมจะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะหน้าตาดูเป็นมิตรดีหรือจะเป็นอย่างนี้ดี อย่างนี้เป็นมิตร <laughs> โอเคอ่ะเป็นอย่างนี้นะถูกแล้วอ่ะอันนี้ก็เขาจะให้เอ่อตั้งชื่อนะแล้วก็เอ่อกรุ๊ปอะไรนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลย เอ่อเอาไว้เดี๋ยวผมจะ เปิดเซิร์ฟเป็นเอ่อของ multiplayer แล้วกันนะเผื่อเอ่อ เผื่อถ้าพี่ผม มาก็จะได้เออเข้าเข้ามาในเซิร์ฟได้เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นกับพี่ชาย อ่ะกลับมาละ หน้าก็เมื่อกี้มันอะไรเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้นะเกมเกมหลุดเลยอ่ะ นี่นะก็เป็นบ้านของผมนั่นเองเอ้า เดี๋ยวนะขอตัวขอตัวแป๊บนึง จ้าเอ๋ สวัสดีเชฟว่าไง ว่าไงอ่ะฮะ เนี่ยก็จะเป็น เกมมันออกจะดูเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะ อ่า ที่ผมว่าผสม Minecraft นี่ไม่ใช่เพราะกราฟิกเหลี่ยมนะ แต่เพราะว่ามัน craft ของได้ครับผม นะ กด Tab นะฮะเพื่อเอ่อดูช่อง Inventory นะ เอ่อ เริ่มแรกมามันก็จะมีแค่สี่ช่องนะ ให้เราเก็บอยู่ในกระเป๋าตัวเรา นะ แต่ว่าเนื่องจากผมมีกระเป๋าอันนี้นะฮะ นี่ทำให้เก็บของได้เยอะขึ้นนะฮะ อ่า ถ้าเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินนะ มันจะเก็บได้แค่ประมาณแปดช่องนะฮะ ถ้าเป็นกระเป๋าสีเหลืองจะเก็บได้ สิบสองช่องนั่นเอง แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสีเอ่อ สีขาวนะฮะ มันก็จะเก็บได้เอ่อ เอ่อ เท่าไหร่นะ สิบหกช่องนะฮะ แต่เนี่ยผมเก็บกระเป๋าของเอ่อในค่ายทหารมานะ กระเป๋าสีเขียวนี่ มันก็จะเก็บได้ทั้งหมดเอ่อห้า ยี่สิบห้าช่องนะครับผม โอเค ประมาณนั้น นี่นะฮะ เราก็จะได้รับบทเป็นเอ่อผู้มีชีวิตรอดนะฮะ อันนี้กระเป๋าสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวอย่าง ผู้มีชีวิตรอด นะเอ่อเพื่อนหนีจากซอมบี้นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับ WarZ เลยเนี่ย มันก็จะมีของ drop อยู่ตามเมืองนะ กด F เพื่อเก็บ อันนี้ทูน่า อ๋อ นะ ก็ต้อง ก็ต้องเอ่อดูด้วยนะว่า อ่า ของ ของ ของกินบางอย่างเนี่ย มันกินไม่ได้นะ อาจจะกินได้แหละ แต่ถ้า เออ อย่างเงี้ย คือกินได้นะ ไอ้ที่ว่ากินไม่ได้เนี่ย คือมันจะมีคำว่านี่ฮะ M O L D Y นะฮะ moldy นะฮะ แปล moldy คำว่า moldy นำหน้าเนี่ย แปลว่าของเสียนะฮะ อะไรประมาณนั้น ไม่ใช่ขี้นะ <laughs> ไม่ใช่ ของที่แบบหมดอายุ เออ หรือเสียแล้วนะ เออ อันนี้ก็นม นมบูดนะฮะ เออ ประมาณนี้ อันนั้นอ่ะ พอกินแล้วเราจะติดเชื้อนะ นี่นะ ไอ ค่ากัมมันตรังสีเนี่ย เอ่อ radiation อะไรสักอย่างนี่แหละ มันไม่มีภาษาอังกฤษบอก ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ นะฮะ เกมนี้มีรถด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่า ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ เกมเนี้ยเป็นเกมฟรีใน Steam นะ สามารถโหลดมาเล่นได้นะ พิมพ์เข้าไปว่า Unturned โอเคนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้อะไรเนี่ย Moldy corn ข้าวโพด เอ่อ ข้าวโพดเน่า คาตานะนะ ผมใช้อยู่แล้ว นี่ปืนแมกนัมนะ ลูกโม่ ซึ่ง เอ่อ ผมน่าจะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วมั้ง นี่ผมมีอันนี้ด้วย นี่ปืน เนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมอันนี้ เออ ผมยังพูดไม่จบเลย อันนี้กดแท็บหน้ามันจะเข้าอยู่สู่ช่อง Inventory นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่แบบเออเอาไว้ดูตัวเราตรงนี้นะฮะ อ่า ว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะ ส่วนอันที่สองนะครับ crafting นะฮะ ก็จะเป็นอ่าช่อง craft นะ เหมือน Minecraft เลย แต่แต่เกมนี้ไม่มีโต๊ะ craft นะฮะ แล้วก็เอาของต่างๆเนี่ย เออ ถ้ารู้สูตร craft มันหรือ หรือไม่คุณก็ไปเออ search ถามอาจารย์กูก็ได้นะฮะ เออ มันก็จะบอกสูตร craft มา แล้วก็เอาของต่างๆมา craft นะฮะ แต่ถ้าดูตามตารางแล้ว craft ไม่ได้นะ ผมมีวิธีนะ คือกดไปที่นี่นะ ช่องที่สาม skill นะครับผม นี่นะ มันก็จะเป็น skill ให้เราอัพนะฮะ สีเขียวนี่คืออัพแล้วนะครับผม เนี่ย สีแดงก็คือเอออัพได้กี่ช่องอะไรประมาณนี้นะ การ craft นะ ถ้าเกิดว่า craft ไม่ได้ให้เรามาอ่าติ๊กตรงนี้นะ ก็คือ skill craft ของเราอาจจะยังไม่ถึงนะ แล้วก็อ่า อันนี้ผมก็อัพครบสองช่องแล้วก็คืออัพเออ craft ได้หมดแล้วนะฮะ อ่า อะไรประมาณนั้น นี่นะ ซึ่งผมก็อัพมาพอสมควรแล้วแหละ นี่นะ ใช้ดาวอันนี้ในการอัพนะ มันก็จะบอก บอกอยู่ว่าเออต้องการดาวกี่ดวงอะไรประมาณนี้นะ ผมร้อยสามสิบแล้วเหรอ นี่ผมอัพอันนี้นะ เลือดจะได้เยอะขึ้นนะครับผม อ่ะ เรามาดูไอ้ช่องข้างล่างนี่ก่อนนะฮะ นี่ข้างล่างสุดเลย อันแรกนะไอ้รูปพยาบาลรูปเครื่องหมายบวกนี่ก็คงจะรู้กันนะ คือเลือดของเรานั่นเอง มันจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันจะไม่บอกเป็นหน่วย ส่วนรูปส้อมกับมีดนะฮะ คือความหิวนะ อยากความอยากอาหารนะ hungry นั่นเอง หลอด hungry ส่วนอันนี้นะ รูปหยดน้ำนี่นะฮะ เป็นเอ่อ การกระหายน้ำนะ หลอด เอ่อ thirsty เออ หรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะฮะ ส่วนนี้นะหลอดเลสอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ หรือหลอดกัมมันตรังสีนะฮะ ถ้าหลอดพวกเนี้ยเต็มนะครับผม เลือดของเราจะลดไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ ไม่ได้ต้องเต็มตั้งสามหลอดนะฮะ หลอดใดหลอดหนึ่งเต็มนะฮะ เลือดเราจะลดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งตายนะ เราก็จะต้องหาวิธีแบบทำให้หลอดพวกนี้ลดนะฮะ หรือ อืม ถ้าอันนี้เพิ่มเยอะเกินไปแล้วก็กินข้าวซะนะฮะ กินอาหาร อันนี้ก็กินน้ำนะฮะ อันเนี้ยมันจะมี เอ่อ ยา ยาแก้พิษอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเจอระหว่างทางก็จะอธิบายให้ดูนะฮะ ส่วนรูปสายฟ้านี่นะคือ เอ่อ หลอด stamina นะ หรือหลอดพลังงานของเรานั่นเอง เวลาเราวิ่งเนี้ย หลอดอันนี้ก็จะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เริ่มแรกมามันจะวิ่งได้ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะ วิ่งถึงตรงนั้นไอ หลอดนี้ก็หมดแล้วนะ แต่ ด้วยความที่ผม อัพ skill มาแล้วนะ เออ skill อะไรที่ทำให้วิ่งไกลนะ ก็คือ skill อันนี้นี่เอง นะ มันจะถึกขึ้นนะผม นะ กระโดดเนี่ยมันจะเสีย เสียไออันนี้ประมาณสี่นะ ถ้าผมอัพ skill มาแล้วนะ แต่ถ้าเริ่มแรกมันน่าจะเสียประมาณสิบนะครับผม นี่อะไร แอปเปิลจุ้ยน้ำแอปเปิล กด equip มานะ กดคลิกซ้ายแดกเข้าไป อ่า นี่ฮะ หลอดน้ำมันก็จะลดลง เห็นไหมฮะ อันนี้กระสุนลูกซอง เฮ้ย ผมมีปืนลูกซองอยู่ในบ้านนะ เกมนี้นะ สามารถสร้างบ้านได้นะผม โดยการเอาไปตัดไม้นะ แล้วก็เอามา craft craft นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง craft สักเท่าไหร่หรอก ผมใช้ชีวิตมาอย่างนี้แหละนะ บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็นบ้านที่เอ่อมันสร้างให้อยู่แล้วนะ ผมมาในเมือง ผมก็เอาของมาเก็บเก็บไว้นะ เออ เฮ้ย เอ้ย แทงเข้าให้ อันนี้กดคลิกซ้ายนะ คือเอามีดฟาดอย่างนี้นะ กดคลิกขวาคือแทงเข้าหน้า แทงเข้าไป เออ นะฮะ ด้วยความที่ผม เอ่อ อัพ skill ไอ้ warrior เต็มแล้วนะ เออ ก็อาจจะทำให้ตีแรงขึ้นนะ มั้งนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ ไออันนี้นะ painkiller นะ ช่วย เอ่อ ช่วยในการเวลาเราตกจากที่สูงนะ เลือดเราจะไม่ลดครับผม แต่ว่ากระดูกเราจะหักนะ ก็ใช้สามารถใช้ painkiller นะ เอ่อ กินเข้าไปนะ มันจะสร้าง เอ่อ เสริมกระดูกนะผม ก็จะทำให้เราหายจาก เอ่อ การกระดูกหักนั่นเอง อันนี้นะวิตามินนะ ช่วยลดพิษได้นะครับผม มันก็ยังมี เอ่อ ยา antibiotic นะ มี เอ่อ ยา ยาฉีดนะ เป็นวัคซีนนะ สีเขียว ก็ทำให้ เอ่อ หลอดพิษลดได้เหมือนกันนะ หรือยาเม็ด อืม อะไรพวกนั้นน่ะ เนี่ย เซลฟ์ อ๋อ ไอตัวกลางเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขียนว่าอะไร เดี๋ยวผมขอเก็บ เก็บดาวก่อน จากซอมบี้พวกนี้นะ มันก็จะได้บวกดาวข้างบนเห็นไหมฮะ ก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆนะ หรือ หรือเราอาจจะไปตัดไม้นะ ดาวก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เนี่ยดาวผมมีสามสิบห้าดาวละ อันนี้นะ เคลื่อน เคลื่อนไหวเงียบนะผม ก็ ก็ เอ่อ ประมาณว่า เออ เราวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะเบานะ แล้วทำให้ซอมบี้ได้ยิน ยากนะผม เนี่ย ผมเดินมาแค่นี้ซอมบี้ก็ได้ยินแล้วเห็นไหมฮะ อืม อะไรประมาณนั้น ก็ช่วยในการแบบ เออ ตอนแรกๆเรายังไม่มีอาวุธ เออ เรายังไม่อยากสู้กับซอมบี้อะไรพวกนี้ เราก็ สามารถอัพ skill นั้นมาได้ เฮ้ย ซอมบี้ drop ปืน เออ ไม่เป็นไร ปืนเยอะละที่บ้าน เยอะมากครับปืน เดี๋ยวเขาเก็บเทป เทปเนี่ยเอาไว้คราฟได้นะเออ ก็เก็บไว้ก็ดีนะ แล้วก็ นี่นะโค้ด มันอาจจะดูเหมือนกระดาษนะฮะ เออ แต่อันที่จริงมันเป็นผ้านะครับผม เขียนว่าโค้ด โอเค เฮ้ยจะแทงเข้าหน้า แทงเข้าไป เอ๊ะ แทงเข้าไป แทง เวลาเราโดนซอมบี้จม จบ เอ้า เอ้า ทำไม ทำไม เอ้ย เชี่ย เอ้ย ฟาดเข้าหัว เวลาโดนซอมบี้โจมตีนะ ค่ากัมมันตรังสีเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ เมล็ดพันธุ์ คาเบตอ๋อ เมล็ดไอเขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำปีอะ เออ ที่มันเป็นกลมๆนะฮะ เออ ภาพมันอาจจะดูเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะเกมนี้ แต่สนุกนะ แนะนำให้โหลด โหลดมาเล่นดูนะ โหลดไม่นานด้วย ไฟล์ก็เออไม่ ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผม อืม เกมนี้สามารถว่ายน้ำได้นะ ซอมบี้ก็สามารถดำน้ำได้เหมือนกัน แต่จะดำได้เฉพาะเอ่อ ริมชายฝั่งเท่านั้นนะ มันจะออกมากลางทะเลไม่ได้นะ ประมาณนั้น เฮ้ย เอ้ย จะเอ้า อ้าว ตกน้ำเฉยเลย โอ้ย ตาย
กดอ่าคลิกซ้ายนะเพื่อเร่ง speed นั่นเอง นะแล้วไอ้หลอด stamina เราก็จะลดลงเรื่อยๆนะหลอดพลังงานของเรา อ่ะประมาณนี้นะ
ก็มาเอาชีวิตรอดให้ดูกัน ก็เล่นมาสักพักแล้วแหละนะ ไม่ชุดตำรวจ ไม่เอาอะ ไม่เท่เลย กระบองตำรวจ คอนฟานะฮะ เออ เขาเรียกว่าประมาณอย่างนั้น เก็บตะปูไว้ด้วยก็ดีนะ เออ เราจะได้ เออ ใช้เป็นชิ้นส่วนในการคราฟนะ Wooden Shutter เป็นแผ่นไม้นะครับผม มาที่เรือตรงนี้ดีกว่า นี่ เป็นเรือสินค้านะ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่าเรือ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ ตกใจหมด โถ่เอ้ย ก็จะสปอนของเรื่อยๆนะ อ่า นี่ เฮ้ย นี่เมล็ด เมล็ด เอ่อ เมล็ดมันนะ อ่า เราสามารถเอาไปปลูกได้นะ ปลูกที่ เอ่อ บนพื้นหญ้าเท่านั้นนะครับผม นี่นะ มูดดี้ครับ ครับเด็กนะฮะ เอ่อ ประมาณว่ากะหล่ำปี เอ่อ เสียแล้วนะ อันนี้ก็แครอทเน่าเหมือนกันนะ กินเข้าไปแล้วมันจะ เอ่อ ค่ากัมมันตรังสีจะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบน นี่จ๊ะเอ๋ซอมบี้ จ๊ะเอ๋ ไม่ได้ยินเหรอ สงสัยอัพ skill มา ปั๊บปั๊บ อ่าฮะ โอเค นี่นะฮะ ตะปู มีแค่นี้ อันนี้กระสุนอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อ่า มาทางนี้นะ มาหน้า หน้านี้นะ มันก็ยังมีบันไดให้ขึ้นไปตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาข้างบน อ่า อาจจะมีของ เช่นอันนี้นะฮะ เอ่อ มัน มันเน่านะ ผมก็ไม่รู้จะเอามาทำไม เออ ลงไปนี่กระดูกหักปะเนี่ย นี่หักจริงด้วย เวลากระดูกหักนะ มันจะไม่สามารถวิ่งได้หรือกระโดดได้นะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกระดูกมันก็หายเองนะ มันเหมือนเป็นการแบบกายภาพนะ <laughs> กายภาพบำบัด โอเค เดินไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้ว นะฮะ น่าจะบ่ายสองแล้วแหละตรงเนี้ย เขาบอกว่าเวลาบ่ายสองเนี่ยจะเป็นเอ่อเวลาที่แดดร้อนที่สุดนะฮะ อืม ประมาณนั้น ไม่ใช่ตอนเที่ยงนะ ตอน ตอนเที่ยงไม่ใช่นะ ยังไม่ร้อนพอนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวผมไป กิน painkiller ก่อนดีกว่า เออ มันจะได้แบบ กระดูกมันจะได้หายเร็วๆนะฮะ นี่นะฮะ ก็ปั๊บ painkiller นี่นะ อ่ะ กินเข้าไป เอ๊ะ มัน มันกระดูกมันไม่หายวะ แล้วแล็กนี่ล่ะ แล็กนี่เป็นผ้าพันนะฮะ พันเข้าไป กระดูกก็ไม่หายอยู่ดี เออ ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็หายนะ ไม่เป็นไร เฮ้ย ตรงนี้มีเทป นี่นะฮะ นี่คืออะไร ไม้กอล์ฟนะฮะ โอเค เรากลับบ้านเราดีกว่า อันนี้นะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับผม เนี่ย ถ้าเจอแล้วอย่าทิ้งนะฮะ เออ เห็นว่า เออ คงจะเป็นถ่านไฟฉายหรืออะไร มัน เออ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะ อันที่จริงไม่ใช่นะ แคนทีนนะ คือ เออ เหมือนกระป๋องน้ำที่ทหารเขาใช้ เอ่อ กินใส่น้ำกินน้ำกันนะนะฮะ ประมาณนั้น นะ ซึ่งเกมเนี้ยน้ำค่อนข้างที่จะหายากนะ ถ้าหาได้ก็คงจะเป็นน้ำบูดนะฮะ ประมาณนั้น หรือไม่ก็น้ำอัดลมกระป๋อง น้ำกระป๋องอะไรพวกเนี้ยนะฮะ แต่มันจะหายากอยู่ ก็เก็บอันนี้ไว้นะ เราสามารถไปตักน้ำอะไรมากินได้นะ ตักน้ำทะเลมากิน <laughs> โอ้ย ไต ไตเตยอะไรนี่ไปหมดแล้ว อ่า นี่กระดูกหายแล้วเห็นไหมฮะ นี่นะ อ่า อันนี้เป็นน้ำอัดลมกระป๋องนะ ประมาณนั้น แล้วก็กินซะ ปั๊บ ปั๊บ กิน อึก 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 นี่นะคือกล่อง นี่เป็นตู้เซฟนะสำหรับผมคนเดียว อันนี้คือเตียงนะ ใช้เอ่อ ใช้คราฟได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ คราฟ คราฟออกมาได้นะ โดยการใช้ผ้านะ ผ้าที่เราเก็บมา นี่ผ้าเจ็ดอันนะ กับเทปอีกสี่อันนะครับผม ใช้คราฟ นี่ อันนี้คือปืนนะที่มีอยู่ ตอนแรกมันมีเยอะกว่านี้นะ ผมวางเกลื่อนบ้านเลย วาง โอ้โห เหมือนไปคลังแสงอะนะฮะ แต่พอออกเซิร์ฟไปนะ ของที่วางอยู่บนพื้นนะ มันจะหายไป ดังนั้นแนะนำให้เอาไว้ในกล่องดีกว่านะ หรือเอาไว้ในตัวนะครับผม อ่า หลายๆคนอาจจะมองว่า เออ อันนี้คือแว่นหรือเปล่า ทำไมไม่ใส่ล่ะ นี่ไม่ใช่แว่นนะ นี่คือกล้องส่องทางไกลนะ คลิกซ้ายไม่ได้ ต้องคลิกขวา นี่ กล้องส่องทางไกลนะครับผม เท่ปะล่ะ อีอี ของพวกนี้จะหายากอยู่นะ อันนี้ไฟฉาย นี่คาตานะนะฮะ อันนี้เอ่อแคนทีน กระติกน้ำ อันนี้เป็นเอ่อปืน ปืนอะไรวะ เอ่อ เออช่างมันเถอะนะฮะ ชไวเกอร์หรือเปล่า <laughs> เหมือนชื่อนักบอล เซบาสเตียนนะ ชวา ชไวเกอร์ เออ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นะถังน้ำมันเราสามารถไปตักน้ำมันมาจากเอ่อแหล่งน้ำมัน เอ่อ ไม่ใช่แหล่งน้ำมัน มันเป็นเหมือนปั๊มอ่ะ เออ เหมือนปั๊มน้ำมันหรืออะไรทำนองนี้นะ อ่า ผมจะพาไปเอ่อตรงโน้นนะ เป็นสะพานยาว นะครับผม นี่เราสามารถขับรถได้นะ ดูน้ำมันตรงเอ่อข้างล่างนี้นะ เห็นไหมเออตรงนี้นะ อ่ะ ก็คือผมเติมน้ำมันมาแล้วแหละ อืม มันจะมีแหล่งน้ำมันอยู่ให้เติม นี่ถอยยาว ถอยยาว นี่นะ เออ เอ้ย จอด มา แทง เอ้ยยะ แทง แทงเข้าให้ แทงเข้า แทง แทง อ่า มานี่ แทง อ่า เรียบร้อยนะ ถึงแล้วแหละ แปดสิบเก้าแล้ว อ่ะ อัพอันนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยอัพอันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวอัพอันนี้ดีกว่า นะ จะได้ถึกขึ้น กดตัว Q กับตัว E นะ เพื่อเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผม เออ ประมาณว่าแบบ เออ เราหลบอยู่เงี้ย หลบ หลบอันนี้อยู่ ปั๊บ หลบอยู่แล้ว เอียงออกไปดู อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้เป็นต้น เจ๊เอ๋ แทงเข้าไป อ่า เจ๊เอ๋ ยิงหัว ยิงหัวเข้าให้ ยิง ยิงเข้าไป อ่า นะฮะ นี่นะฮะ ยิงหัว อ่า ยิงหัวซอมบี้นะ ประมาณนี้ ปั๊บเก็บอันนี้วิตามินนะ อันนี้นะก็จะเป็นว่าวัคซีน เอ่อ มอร์ฟินนะ อ่า ใช้ฉีด อ่า แก้กระดูกหักได้ นี่ก็เกงด็อกเตอร์ นี่นะ ไออันนี้นะใช้ เอ่อ แก้พิษได้นะ มันจะลดลงมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล็กเนี่ยมันจะเพิ่ม เพิ่มเลือดให้ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถอยู่ไหนละ อ้าว รถอยู่นี่ ไป ขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ดูตรงค่ายทหารตรงนี้เลย เอ้ย ไอ้แคมป์ทหาร ค่ายทหารอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน อันนี้คือ เอ่อ กระสอบทรายนะ ที่ใช้ตั้ง ตั้งอย่างนี้นะ เป็นต้น ปั๊บ equip มา นะ ตั้งไว้ ปรับกระสอบทรายกั้นน้ำอะไรประมาณนั้นมาฮะ นี่ก็จะเป็นตะปูกับดักนะ ตะปู อ่า ประมาณนั้น โอ้ ไม่เอาแล้วล่ะ บ้านมันมีโคตรเยอะ เออ เก็บไว้ก็ดี นะฮะ ปั๊บ ปั๊บ บ้านแม่งอย่างกับสนามรบอ่ะ เออ คือไม่ ไม่มีใครสามารถเข้าได้แล้ว เออ แม่งอะไรก็ไม่รู้บังหน้า โอ้โห กับดักเต็มไปหมดนะฮะ ไอ้ตรงสะพานนั่นนะเป็นเหตุผลที่ เอ่อ ทำไมผมถึงมาตั้งสร้าง เอ่อ ตั้งอยู่บ้านอยู่ที่นี่นะ เออ ก็คือ เอ้า อ๋อ ตรงนี้นี่เอง แทงเข้าไปครับ มันเด่นมากครับสะพานนั่นนะยาวมากครับ ยาวไปถึงอีกฝั่งนึงเลย อืม ซึ่ง เอ่อ ถ้าไปบนภูเขาสูงๆนะ แล้วมองลงมาจะเห็นนะ เห็นเป็นเส้น เป็นเส้นเลย โอ้โห เด่นมากครับ สะพานโคตรยาวเลย นะ ก็เลย เออ มาตั้งหลักฐานอยู่ที่นี่นะ เออ เพราะว่าผมก็มาเล่นกับพี่นะ ก็ใช้ไอ้สะพานนั่นนะเป็นจุดนัดพบ ก็เลย รู้ว่า เออ มันมีเมืองอยู่หลังสะพานนี่ก็เลย เออ มาตั้งรากฐานอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผม เตียงนี่นะฮะ กด F ไม่สามารถนอนได้นะ เป็นการเซฟเฉยๆ เออ เวลาเราตายเงี้ย แล้วเรากด home อ่ะ มันจะเกิดมาที่เตียงนี้พอดีนะครับผม อ่าฮะ เนี่ยฟาร์มที่หนึ่งนะฮะ อ่า เราขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะ ก็จะเจอฟาร์มที่หนึ่ง รถคันนี้ไม่มีเบรกนะฮะ เฮ้ย แทงเข้า เฮ้ย จะแทงเข้าให้ แทงเข้าให้ โอ้ ฝาแฝดนี่ว่า นะฮะ แต่ผมไม่ หน้า หน้าดูไม่เป็นมิตรเลย นี่ก็สามารถใช้มาคราฟได้นะครับกับอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ เราสามารถมาเติมน้ำมันกับไอ้ถังตรงนี้ได้นะ คลิกซ้ายเข้าไป นะฮะ แล้วก็เอาถังน้ำมันนะ มาคลิกซ้ายใส่รถ น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ สวัสดี ชนแม่ง ถ้าชนแล้วมันจะไม่ได้ดาวนะ ดังนั้นแนะนำให้เอ่อ ถ้าใครที่อยากเก็บดาวก็ ลงรถนะฮะ เตรียมอาวุธขึ้นมา แทงใส่ แทงใส่ นะครับผม อย่างนี้ แทงใส่นะฮะ แทงเข้าให้ ไปอีกเมืองหนึ่งดีกว่านะฮะ มาทางนี้นะผม อ่า เราจะเห็นป้ายตรงนั้นนะฮะ นั่นคือ อ่า สัญลักษณ์เครื่องหมายว่าตรงนี้มีเมืองอยู่นั่นเอง แต่เมืองนี้ผมมาหลายทีแล้ว เออ เดี๋ยวขากลับค่อยแวะแล้วกัน ผมไปเมืองอื่น ไอ้ยะ ไนท์วิชั่น ใส่เข้าให้ เนี่ย ปิดตรงไหนวะ ปิดตรงไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ปิดตรงไหนวะ ปิดตรงไหนเนี่ย ปิด night vision ตรงไหน ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ เออ งั้นผมไม่เอาดีกว่า night vision ใส่หมวกคาวบอยเหมือนเดิมเท่กว่านะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ night vision เอา นี่นะฮะ แล้วเอาหมวกคาวบอยมาใส่ อ่ะ อันที่จริงมันปิดได้นะ แต่ผมไม่รู้ปิดตรงไหน ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะ ก็ให้โอกาสผมหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค ปั๊บ นี่นะ คือสะพาน สะพานต่อมาตรงนี้เลย นะ ยาวสุดลูกหูลูกตาฮะ ยาวอย่างโน้นเลย นะฮะ ยาวมากครับผม ถ้าเราว่ายน้ำนี่โอ้โห เป็น เป็นปีอะ <laughs> บอกตรง ซอมบี้เหรอ อ้อ กวาง กวางเราชนจะได้เนื้อกับหนังนะฮะ อ้าว วิ่ง วิ่งหนีทำไมกวาง โอ้ เรียบร้อยฮะ นี่คือบ้านของเรา เมืองนี้เป็นของข้า เฮ้ย อ๋อ มันโดน โอ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้โห เชี่ย อะไรวะ เฮ้ย มันกินผักเรา ผักเราหายหมดเลย มึงบ้าเปล่า ไอ้ ไอ้ชาย ไอ้ชาย ผักกูหายหมดแล้วกูเอาอะไรแดกเนี่ย โอ้ย คนเรา ทำไหมใจร้ายอย่างงี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะฆ่าล้างโคตรมึง กินนะเนี่ย กินเข้าไป อันนี้ทูน่า อ่ะ กินด้วย โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม กับเกม Unturned โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าแล้วกันนะฮะ ผมจะเอา เอ่อ คนมาเล่นด้วยนะ เยอะๆเลย อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง บายเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า see you soon จ้า.